สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเราก็มีรถตู้เล็กนะครับมาชี้เป้ากันครับวันนี้เป็นตระกูลเคคาครับใครที่ชอบสายนี้ครับอยากจะได้เอาไปเก็บสะสมเอาไว้ใช้งานครับเปิดร้านขายของรถ service อะไรต่างๆนี้ได้หมดนะครับก็ รถแนวนี้ต้องบอกก่อนครับราคาถือว่าไม่ธรรมดาครับต้องเป็นคนที่ชอบจริงๆนะครับก็ใครหาแนวนี้อยู่ก็ลองดูแล้วกันเผื่อถูกใจครับผมเจอก็นำมาชี้เป้าให้นะครับ คันนี้นะครับรายละเอียดเป็นเครื่อง660 cc นะครับเป็นตัวหัวฉีดครับ เครื่องวางท้ายนะครับ แล้วก็เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเอกสารครบพร้อมโอนนะครับคันนี้เป็น Suzuki Every นะครับนะก็ใครที่ชอบสายนี้ครับก็ลองดูแล้วกันครับเผื่อจะถูกใจนะครับราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ 198,000 บาทครับ 198,000 บาทตระกูลรถตู้นี่ รถเล็กนี่บอกเลยครับราคาถือว่าไม่ธรรมดาครับเป็นปกติอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวหลายๆคนจะตกใจเทียบกับรถตู้ทั่วไปนี่ได้คันใหญ่ๆเลยครับแต่ต้องบอกก่อนครับรถอันนี้มันเป็นรถที่เขาเล่นกันในวงนะครับในกลุ่มรถเล็กตระกูลเคคานะครับรถญี่ปุ่นครับบ้านเรานี่ตอนนี้ถ้านำเข้านี่ก็เป็นล้านนะครับ เป็นล้านนะถ้าเป็นรถนั่งด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นรถตู้บรรทุกเนี่ยก็ป้ายเขียวเนี่ยก็จะอยู่สักประมาณ 700,000 นะครับถ้าเกิดเป็นป้ายดำรถนั่งเนี่ยโอ้เป็นล้านแน่นอนนะครับก็อยู่ในตระกูลรถเก่าคลาสสิกนะครับนะก็เอามาฝากกันครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งก์ผู้ขายไว้ให้ด้านล่างนะเป็นลิงก์ Facebook ใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้เลยครับผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปครับถูกใจไงก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลอง test ดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับโอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถไฟใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ